ก็สวัสดีครับ วันนี้ร้านบอยไฟหน้ารถยนต์มหาชัยนะ Honda Accord ตัวนี้เป็นตัว จี แปด นะนะครับ เครื่อง สองจุดสี่ ลิตร i i VTEC ถ้าเป็นตัวท็อปของเขาเนี่ย หลอดไฟอ่ะจะเป็นจะเป็นหลอดไฟซีนอนนะครับ ตัวนี้ซีนอนให้มาติดมากับรถอยู่แล้วนะครับ ชุดบัลลาดมีพร้อมมาให้ เดี๋ยวดูดูที่หลอด เนี่ยนะครับ จะเป็นซีนอนแท้ติดมากับรถเลย เพราะฉะนั้นเวลาถ้าสมมติว่าหลอดขาดหลอดเสียมีปัญหาก็ เปลี่ยนได้แบบนี้ครับ ถอดยากหน่อย
แล้วโทรศัพท์ตัวน้ำ
นะครับ ข้างในก็จะมีก้านล็อก เปิดออกมาโอ้วนหน่อยเดี๋ยวช่างด่า เปิดยากนิดนึงครับ นะครับ จะเป็นหลอดแบบนี้ หรือเปลี่ยนเองได้นะครับ เป็นของสแตนเล่ตัวนี้คือหลอด ดี ทู อาร์ สามสิบห้า วัตต์ สามสิบห้า วัตต์ Japan นะครับ ตัวนี้ทางร้านก็มีบริการนะครับ ราคาก็จะ save เบาๆกว่าศูนย์มานิดนึง แต่ก็ดูแลรับประกันให้เหมือนกัน ถ้ารุ่นนี้ Accord จี แปด ปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบสี่ ถ้ามีปัญหาเชิญได้ที่ร้านบอยไฟหน้ารถยนต์ซีนอนมหาชัยสมุทรสาคร ต่อได้ที่ช่างเอกกับช่างแบงค์นะครับ ครับผม ดูดูหน้าช่างนะครับ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย อันนี้เสริมให้นิดนึงนะครับ เวลาใส่ต้องระวังที่แกนตัวนี้ให้มากๆนะครับ ระวังค่อยๆใส่ใส่เข้าไปตรงๆนะครับ แล้วค่อยล็อกที่ขั้วก้านเนี่ยนะครับ ซ้ายขวา ตรงแกนลวดที่ผมถอดให้ดูตอนแรกนะครับ ค่อยๆล็อกใส่เข้าไปช้าๆนะครับ แล้วก็ค่อยล็อกขั้วไฟอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ถ้าเราสามารถที่จะซื้อหาเปลี่ยนเองได้เนี่ย ก็จะ save ไปได้มากเลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็เชิญที่ร้านได้นะครับ ครับผม ของผมร้านบอยไฟหน้ารถยนต์มหาชัยสมุทรสาครนะครับ โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สาม เก้า สี่ เก้า แปด สอง แปด เจ็ด ช่างบอยครับผมครับ สวัสดีครับ